มาไม่เคยทันพี่เลยเว้ย มาพี่ผมช่วย พี่ พี่เช็ดแก้วทุกวันแบบนี้ไม่เบื่อมั้งเหรอ
รู้ไหม แก้วแต่ละใบเนี่ยมันก็มีเรื่องเล่าของมัน แต่ละคืนแต่ละคืนเรื่องเล่าของมันก็ต่างกันไป อยากลองฟังไหมล่ะ
โอเคไหมคะ
พอดีผมแพ้น้ำหอมนะ
อืม คุณประกายดาว คุณคิดว่าคุณพร้อมแล้วหรือยังสำหรับการสัมภาษณ์ครั้งนี้ แล้วคิดยังไงถึงแต่งตัวแบบนี้มา
ค่ะ คือ แม่ดิฉันไม่สบายค่ะ ต้องเข้าโรงพยาบาลกะทันหัน หมอบอกว่าท่านต้องแอดมิด อาจต้องผ่าตัด ดิฉันก็เลยต้องเฝ้าแม่ทั้งคืน ไม่ได้กลับบ้านเลยค่ะ
ไอ้นี่มึงตื่นดีเร็วๆแต่งตัวเราไปส่งกูที่หอ
อะไรวะ
เร็ว ไป ตื่น อะไรวะเนี่ย
แต่งตัวเหี้ยอะไรของมึงวะ อืม เหี้ยสายขนาดนี้แล้วมึงจะกลับหออีกเหรอ ไปไม่ทันแล้ว
แล้วมึงจะให้กูทำไงวะ มึงดูหน้าดูผมดูชุดกูด้วย แม่ง เมื่อคืนไม่น่าใจอ่อนยอมเป็นเพื่อนมึงเลย
เฮ้ย ใจเย็น มีสติหน่อยดิวะ
สติกูหายไปตั้งแต่หมดแก้วแรกแล้ว โทรมาเลยตอนนี้เนี่ย สวัสดีค่ะแม่
เป็นยังไงบ้างว่าที่แอร์โฮสเตสเรียบร้อยดีไหมลูก
ก็ดีค่ะ
เหรอ ใส่ชุดใหม่ที่เตรียมไว้หรือเปล่า
ใส่ค่ะใส่ แค่นี้ก่อนนะแม่ดาวต้องไปแล้ว
ได้ได้โชคดีนะลูก
ไม่มีชุดผู้หญิงดีๆเลยเหรอวะ
ตัวนี้ดูดีสุดละ
ชุดนี้เนี่ยนะ
มึงจะใส่ไปตอนนี้หรือจะไม่ไปเลย
ดิฉันก็เลยต้องใส่ชุดนี้มาค่ะ
เออคุณประกายดาว ถ้าพรุ่งนี้คุณมีนัดที่สำคัญมาก และคืนนี้เพื่อนคุณชวนไปเที่ยวคุณจะทำยังไงครับ
ดิฉันไม่ได้ดื่มเหล้ามานะคะ แม่ดิฉันไม่สบายจริงๆ
เราไม่ได้บอกว่าคุณดื่มเหล้ามานะครับ มันเป็นเพียงแค่สถานการณ์จำลอง ที่เราอยากจะทดสอบดูว่า คนที่ผ่านการทดสอบเนี่ย จะแก้ไขสถานการณ์ยังไง
ดิฉันจะปฏิเสธไปค่ะ
นั่งไหนดีวะ
นั่งนี่ไหม
เนี่ยเหรอ นั่งนู่นดีกว่า
แล้วว่ะแล้วมึงกับน้องเมย์ไปไหนแล้ววะไม่มีน้องเมย์หรอเนี่ย
เนี่ยเหรอ
อ้าวเฮ้ยหนีมาเที่ยวเหรอไม่เอาอ่านหนังสือนะ
เฮ้ยพักสมองกันบ้าง
เฮ้ยเพื่อนมึงเหรอมานั่งด้วยกันดิ
นั่งวะ
มานั่งด้วยกันดิมา
นั่งนั่งไปเถอะ
เป็นไงวะวันนี้ไปไหนมาบ้างเนี่ย
อ๋อวันนี้กูมีสอบว่ะ
เป็นไงวะทำได้ปะ
โหยแม่งโคตรยากอ่ะ อ่ะแล้ววันนี้ไม่มีสอบเหรอ
เพื่อนกับไอ้มานั่งชิลกับเพื่อนเนี่ย
อ๋อ
จำอาจารย์คนนั้นได้ไหม
ค็อกเทลครับ
ที่สอนเลขเรา
ของเธอมาแล้วนี่
วันนี้เราไม่
ตัวเล็ก
เอาหน่าแก้วเดียวเอง เราเลี้ยงถือว่าที่ได้รู้จักกัน
วันนั้นเจออาจารย์ที่โรงอาหารมากับแฟนเขา
ไม่เป็นไรแก้วเดียวไม่เมาหรอกแค่นี้เอง
ไม่ตาน่าเชื่อ
อ้าวแล้วมาแบบกุ๊กกิ๊กเลยวะ
นิดนึงแบบโคตรหวานเลยคือแบบไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นแฟนกันเลย
เขามีเสน่ห์ไงอาจารย์อะ
ตัวมันนี้ไม่มั่นใจเลยว่ะ
ดูไหม
อะไร
ว่าความฝันเราอะนะอยากเป็นแอร์โฮสเตสมากเลย
ทำไมอ่ะ
ตัวจะเป็นไร
ทำไมอยากเป็นแอร์โฮสเตสฮะ
มันเป็นความฝันตั้งแต่เด็กๆแล้วชอบ
แอร์โฮสเตสด้วยนะ
เออนายนี่คุยสนุกเหมือนกันนะเนี่ย
เนี่ยปากหวาน
รู้จักมาตั้งนานแล้ว
ปากหวานใช้ได้เอาอีกแก้วไหม
โอ๊ยเพลงนี้ชอบมากเลย
เอาเต้นเต้น
เฮ้ยดาวไหวปะเนี่ยกลับเถอะแก
ไหวไหว ต่อ
เฮ้ย
ต่อ
ไม่เอาแล้วกลับกลับ เดินดีๆดิ เนี่ยไม่ไหวแล้วเนี่ยกลับเถอะ
บอกว่าไหวไงวะไปต่อเร็ว
เฮ้ยไหวปะเนี่ยไหวปะเนี่ย มาเราช่วยเราช่วยดีกว่า โอเคปะเนี่ย
ไหว
ไปไป เราพาไปดีกว่า
จบการชีวิตฉัน ความฝันแอร์โฮสเตสของฉัน มันจบแล้ว
มันยังไม่จบง่ายๆอย่างนั้นหรอกแก
อะไรอีกอะ
เมื่อเช้าตื่นมาแล้วโปใช่ไหม
เออ
ฉันเก็บห้องแล้วเจอไอ้นี่
บ็อกเซอร์เนี่ยนะ ของใครวะ